โสดาเนี่ยที่ชื่อว่าโสดานะเป็นผู้ที่ได้ยินได้ฟังโสดาเนี่ยมาจากคำว่าโสตโสตแปลว่าอะไรเสียงเป็นผู้ได้บรรลุธรรมจากการได้ฟังได้ยินเสียงถึงทำให้แจ้ง
ไม่ใช่การปฏิบัติ
ไม่ใช่โสดาเนี่ยได้ยินได้ฟังได้เห็นจนได้กระแสก็ถือว่าเป็นการได้รับสื่อโดยตรงได้รับสื่อที่ถูกต้องของกระแสแล้ว
ถามว่าแสดงว่าเมื่อได้เป็นโสดาบันแล้วก็เกิดในสวรรค์เท่านั้นก็คืออยู่ในสุคติภูมิเท่านั้นนะคะ
อยู่ในสุคติภูมิทีนี้เนื่องจากว่าสุคติภูมิเนี่ยในสารบบเนี่ยก็แบ่งว่าสุคติภูมิมีแค่7ชั้นนั่นก็เลยโสดามีเงื่อนไขว่าจะเกิดในสุคติเท่านั้นแล้วถ้าเกิดในสุคติข้างนั้นถ้าเกิดอยู่ในสุคติก็มีแค่7ก็เลยถูกจำกัดว่าไม่เกิน7เพราะเนื่องจากว่าสุคติมันมีแค่7นับยังไงนับ7นับสุคติภูมิเนี่ยนับกามาวจรกามาวจรเนี่ยจะมี11มีอบายภูมิ4ที่เป็นทุกขติภูมิมี4สุคติภูมิมี7สุคติก็นับตั้งแต่มนุษย์1เทวดาจาตุมดาวดึงยามาดุสิตนินมาปะละนินสุดแค่นี้ที่เรียกว่าสุคติกามาวจรมันจะจำกัดอยู่แค่นี้โสดาจะไม่เกินกว่ากามาวจรเพราะว่าเงื่อนไขของโสดาเนี่ยผูกพันด้วยกามยังละกามไม่ได้แต่ว่าอยู่ในกระแสของแนวทางที่จะไปสู่การดับคือสู่นิพพาน
ค่ะ โดยมีคุณสมบัติคือมีศรัทธาต่อพระรัตนตรัยอย่างตั้งมั่น
ศรัทธานี่เป็นตัวเป็นคุณลักษณะที่ปรากฏเลยว่าเรื่องลักษณะปรากฏชัดมาแต่ไกลเลยคือความศรัทธามาก่อนใครเพื่อนเลยเห็นเลยโสดานี่จะแสดงออกถึงความศรัทธาที่มีต่อพระรัตนตรัย
ค่ะ ค่ะ แล้วกับบุคคลที่ยังไม่บรรลุเป็นโสดาบันแต่ว่าสามารถไปอยู่ในภพของสุคติภูมิได้แล้วมีโอกาสที่จะบรรลุเป็นพระโสดาบันได้ไหมคะ
ได้ตรงนั้นถ้าอยู่ในสุคติภูมินะ
อยู่บน สุคติภูมิ แล้วจะบรรลุได้จากตรงไหนในเมื่อมีแต่สุขอย่างเดียว
ถ้าเป็นเทวดาเนี่ยบรรลุเป็นโสดาเนี่ยก็ต่อเมื่อได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าหรือสาวกอรหันตสาวกที่ได้ขึ้นไป
ลงมาฟังข้างล่างได้ไหมคะมีพระคุณเจ้าก็แสดงธรรมอยู่ก็มาฟัง
ถ้าสมัยพระเจ้ามีพระชนชีพอยู่ก็มีบ้างนะถ้าลงมาก็จะไม่ใช่ลงมาฟังจะลงมาถามคำถามภูมิมนุษย์นี่มีความหลากหลายมีความมหัศจรรย์หลากหลายอยู่แต่ภูมิเทวดาจะมีเงื่อนไขจำกัดแต่บรรลุง่ายนะถ้าพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดเนี่ยสมัยที่พระองค์เสด็จโปรดพุทธมารดาที่ประทับอยู่ในชั้นดาวดึงส์เนี่ยเทวดาในหมื่นโลกธาตุเนี่ยไม่ใช่เฉพาะดาวดึงส์
ค่ะ ค่ะ
หมื่นโลกธาตุนี่ไปยันไปถึงพรหมโลกเลยเนี่ยบรรลุง่ายแต่ว่าโอกาสที่จะบรรลุอย่างเนี้ยมันยากคือโอกาสที่พุทธเจ้าจะเสด็จเพียงครั้งเดียวก็ที่จะบรรลุมันมีโอกาสน้อยแต่บรรลุทีหนึ่งเยอะ
ค่ะ
บรรลุทีหนึ่งมากเวลาพระเจ้าแสดงอภิธรรมเนี่ย7คัมภีร์เนี่ยจบคัมภีร์หนึ่งคัมภีร์หนึ่งนะเทวดาเนี่ยบรรลุเป็นโสดาเนี่ยแล้วก็แปลกนะส่วนใหญ่จะบรรลุแค่โสดาบรรลุเป็นโสดาเนี่ยจำนวนเป็นโบสถ์เลย
ไม่เป็นพระอรหันต์
ถ้าบรรลุเป็นพระอรหันต์นี่ร่างของเทวดาก็จะอันตรธานไปเลยจะหายไปเลยตรงนั้นเลยดังนั้นเทวดาเนี่ยจะมีกามเนี่ยเป็นที่อะไรเข้าใจบรรลุแล้วแต่ยัง มีกามอะไรอยู่เนี่ยก็จะเป็นเทวดาเสพกามแล้วมีคุณธรรม